สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์เปิดรับนักเรียนรุ่นที่ สิบสองเนาะวันนี้ก็ เปิดรับแล้วใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ผมได้เนาะ B A E W A N G B A N K อ่าใครสนใจอาจะเข้ามาเป็นกลุ่มนักเรียนเนาะเข้ามาในไลน์กลุ่มนักเรียนก็ติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ผมได้เนาะเราจะเปิดรับสมัครกันจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาเนาะเพราะว่าเราจะเริ่มไลฟ์รุ่นรุ่น สิบสอง เนี่ย วันที่ ห้า พฤษภาคมนะไลฟ์จนสิ้นสุดจนถึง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 เดือนสิงหาเนาะประมาณปลายเดือนสิงหาแต่เราจะอยู่กันในไลน์กลุ่มจนถึงสิ้นเดือนกันยาโดยประมาณเนาะแล้วก็ ในในกลุ่มในในในกลุ่มของกลุ่มนักเรียนเราจะมี ไลฟ์ทุกวันวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนาะก็จะมีถามแผนแผนก็คือจะไลฟ์แผนทองคำนะฮะแผนทองคำ รอบเย็นอ่าแล้วก็มีตัว เซ็ต ห้าสิบ Futures เนาะในการวางแผนการเทรดในวันในวันถัดไปแล้วก็มี ขอหุ้นวันละห้าตัวนะในการทำแผนประจำวัน ส่วน คนที่ จะเข้ามาอยู่มันมีสองกลุ่มเนาะก็คือกลุ่มกลุ่มนักเรียนแล้วก็ส่วนคนที่สนใจอยากจะอยู่ในกลุ่มคนเปิดพอร์ตของตัว ทองคำเนาะก็คือเนี่ยสามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้ใต้ลิงก์ข้างล่างตรงนี้เนาะของของ ในช่อง YouTube เนาะแล้วก็สมัครเข้ามาทาง ไอ บี ได้ก็ เข้ามาแล้วส่วนในในในแผนของตัวทองคำเนาะในเพจในในในช่อง YouTube เนี่ยมันจะเป็นแผนที่ delay นะเป็นแผนที่ delay แล้วก็ ส่งเข้ามาในอัปเดตผมจะอัปเดตในในช่อง YouTube เนี่ยเพียงแค่วันละครั้งในส่วนในไลน์กลุ่มเนาะเราจะคุยกันทุกวันอะ <laughs> คุยกันทั้งวันแหละ แผนรอบกลางวันรอบนึงแล้วก็แผนรอบเย็นรอบนึงเป็นแผนเรียลไทม์เนาะแล้วก็จะมีการ แจ้งสัญแจ้งแจ้งไอเดียหรือหรือว่าวางแผนการเทรดไอเดียเราจุดไหนเป็นจุดที่เราจะประเมินประเมินในการเข้าออเดอร์อะไรพวกนี้เนาะก็เราจะคุยกันในไลน์กลุ่มทั้งวันเนาะก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านมาดูแผนทองคำสำหรับวันนี้เนาะวันนี้วันวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายนเนาะตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีเนาะโอ้โหเมื่อวานทองคำเมื่อวานแม่งเล่นสุดตีนจริงเนาะก็คือจากจากโลข้างล่างตรงนี้เนาะเนี่ยจากโลข้างล่างตรงนี้เปิดมาตอนเช้าแล้วก็ยิงขึ้นไปรวดเดียวเลยไปหา target โซนบนเนาะแถวๆสัก สามพันห้าร้อย เนาะเป็นแนวเป็นแนวต้านจิตวิทยาแหละแล้วสุดท้ายก็ไหลไหลลงมาตอนตอนหน้างานก็คือมันมันยืนตรง สามสี่แปดเก้า แถวแถวโซนนี้ไม่ได้เนาะแล้วก็ราคาก็ไหลลงต่อเป็น price action ของ time frame สิบห้า นาทีชุดนี้เนาะลงมาเห็นไหมตอนลงมาเนี่ยโอ้โหแผนรอบเย็นนี่คือเราก็ไล่ไล่อะไรฮะไล่ไล่แนวรับลงมาเรื่อยๆเลยก็คือเราเล่นเราเล่นเด้ง sell กันโซนบนตรงนี้เนาะลงมาเห็นไหมมันไม่มีสัญญาณการกลับตัวขึ้นมีมีช็อตนี้แหละที่ ช่วงเย็นเนาะที่บอกว่าถ้าราคา rebound ขึ้นมาแล้วไม่สามารถยืนเหนือสามสี่หกเท่าไหร่สามสี่หกสี่แถวๆโซนนี้เนาะ ไม่ได้ไหลลงต่อนะสุดท้ายก็ไหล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 เรื่อยๆเลยแต่ว่ามันก็จะมีช็อตไหลแล้วก็เด้งไหลแล้วก็เด้งจังหวะเด้งเนี่ยโอ้โหเล่นก็คือเด้งยี่สิบ ยี่สิบเหรียญเลยนะเนี่ยทุกๆช็อตที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยยี่สิบเหรียญเลยแล้วเมื่อวานมองว่าไอเดียในการไอเดียไอเดียที่มองไว้เมื่อวานก็คือมองว่ามันจะลงไปหาแถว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 สักสามสี่อ่าสามสามแปดสามสามแปดเจ็ดเนาะนี่ก็คือเป็นหัวสวิงของ time frame สิบห้านาทีต้นรอบก็คือตรงนี้ อ่าสามสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดกว่าเนาะอ่าสามสามแปดเจ็ดตรงนี้จนถึงจนถึงหัวสวิงขาลงแถวแถวครึ่งหนึ่งของ ทั้งชุดตรงนี้นี่ทั้งชุดตรงนี้เดี๋ยวผมวัดทั้งชุดให้ก่อน นี่ทั้งชุด ตั้งแต่ low ตรงนี้เนาะเนี่ยแถวแถวสามสามสามหกเจ็ดเนี่ยเรามองมองแนวรับก็คือแถวแถวโซนนี้ แล้วเมื่อคืนก็คือแตะโซนนี้พอดีเลยวันนี้เป็นวันแรกที่เคยเพิ่งเคยเจอกราฟที่วันพฤหัสนะไอ้วันพุธนะกลางสัปดาห์ วันตอนวันอังคารคือปิดตรงนี้แล้ววันพุธคือห่างกันแค่หนึ่งชั่วโมงเองนะตลาดปิดนะเนี่ยเปิดกระโดดลงมาตรงนี้เฉยเลยโหลงมาสุดลงมาสุดตีนข้างล่างตรงนี้เลยนั้นแต่ว่าตอนเช้าดีนะที่ผมอ่าอ่าเฝ้าเฝ้าจอเนาะก็ได้ buy มาตรงของ time time frame ห้านาทีลงมาแถวๆสักครึ่งหนึ่งของแท่งสิบห้านาทีชุดนี้อ่าแล้วก็เล่นเล่น buy ขึ้นไปตรงตรงสามสิบห้าเนาะสาม สาม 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 ห้าแถวๆโซนนี้เนี่ยเนี่ยสาม สาม สาม ห้าแล้วก็ได้ขา buy ขึ้นมาปิดทำปิดปิดทำกำไรที่แนวต้านโซนนี้พอดีเลยที่สามสามเจ็ดเจ็ดตรงนี้เนาะแล้วก็ราคาขึ้นไปถึงสามสามแปดหกซึ่งบอกว่าเป็นแนวต้านของวันนี้แหละก็ตอนนี้คือย่อคือพอปิดเสร็จปุ๊บผมก็นอนนะ แล้วสุดท้ายได้ไหลลงต่อเฉยคือที่เท่าที่เห็นคืออะไรฮะคือ time frame สิบห้านาทีเนี่ย overbought เห็นไหมแล้วเป็นการ overbought ที่ไม่ผ่าน high นะเพราะฉะนั้นมองว่ายังไงก็มีโอกาสที่มันจะลงต่อแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยลงมาตอนนี้เนี่ย oversold แล้วทำ hidden นะ อ่าเนี่ยเป็นจังหวะสวยๆนะที่เราจะหาจังหวะในการทำกำไร ขา buy ขึ้นมาตามเทรนตามเทรนตามเทรนใหญ่เนาะตอนนี้อ่ะไปดูข่าววันวันนี้ก่อนว่าวันนี้มีข่าวอะไรบ้างอ่ะไปดู ข่าวหลักๆก่อนนี่ข่าวหลักๆวันนี้โอ้โหวันละร้อยเหรียญมีอยู่จริงนะ <laughs> ช่วงนี้วันละร้อยเหรียญมีอยู่จริงแล้วเปิดกระโดด gap แบบว่าโอ้โห แบบมึนๆเปิดกระโดด gap แบบมึนๆเลยตอนนี้ <laughs> เอ่อฝั่งอเมริกาฝั่งฝั่งเอเชียตอนเช้าไม่มีอ่าฝั่งเอเชียตอนเช้าไม่มีฝั่งอเมริกาวันนี้มี พี เอ็ม ไอ นะภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการตอนสองทุ่มสี่สิบห้าแล้วก็มียอดสินค้าคงคลังน้ำมันดิบเนาะตอนสามทุ่มครึ่งแล้วก็ยอดขายบ้านใหม่ตอนสามทุ่มหลักๆก็จะเป็นตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อตัวเลขที่คาดการออกมาก็คือลดน้อยลงกว่าเดิมนะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำนะอันนี้ลดลดก็คือลดน้อยลงนะลดน้อยลงจากที่คาดการคาดการคาดการเนี่ยลดน้อยลงจากตัวเลขเดิมนะก็เป็นผลบวกต่อราคาทองคำนะถ้าออกมาตามนี้นะอ่าหลังหลังเที่ยงคืน นี่ หลังเที่ยงคืนตอนนี้หลังเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนไม่มีข่าวนะเพราะนั้นก็จะเป็นตัวเลขสำคัญก็ตัวเลข พี เอ็ม ไอ แหละตอนนี้ดู time frame สิบห้า นาทีเลยนะถ้า สิบห้า นาทีกลับตัวนั่นแหละถึงถึงจะมีจังหวะในการ buy หรือจังหวะ sell ตอนนี้คือดู สิบห้า นาทีเลยเมื่อวานเห็นไหมตอนที่เขาลงมาทั้งวันเลยเมื่อวานเนี่ยไม่มีเด้งของ สิบห้า นาทีเลย เท่ากับว่าเมื่อวานเล่นอะไรฮะเล่นห้านาทีเหมือนตอนนี้มันขึ้นมาเหมือนตอนนี้มันขึ้นมาเนี่ย ดูดูห้านาทีของเมื่อวานเห็นไหมเฟิร์สไหลเฟิร์สอ่ะเด้งนี่นี่มีเด้ง BOS ตอนนี้เป็น hidden เมื่อวานที่ที่บอกว่าตรงนี้เป็น hidden นะเพราะนั้นมีโอกาสที่มันจะไหลลงต่อไปหาสามสี่สามสามเนาะ แล้วมันก็ลงมาถึงสามสี่ สามสี่สองเจ็ดแถวๆโซนนี้แล้วเราก็เล่น buy จากชุดล่างเนี่ยแล้วก็เด้งขึ้นมาก็เป็นเป็นจังหวะแค่เด้งขึ้นมาเราของห้านาทีแหละแล้วสุดท้ายก็ห้านาทีก็มี hidden bear ไหลเรื่อยๆเป็น hidden bear อีกเนี่ยเนี่ยเจอ hidden bear ตลอดทางเลยปุ๊บเนี่ยแล้วก็เจอ hidden bear อีกโอ้โหแล้วก็เปิดกระโดดลงตอนนี้คืออะไรฮะตอนนี้คือเริ่มที่จะย่อยก low แล้วเนี่ยลุ้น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 การฟอร์มกรอบแถวๆโซนนี้แหละแล้วก็เพื่อเพื่อ rebound กลับขึ้นไปนะตอนนี้นะหน้างานตอนนี้ไปดูในภาพใหญ่ก่อนอ่าไปดูในภาพใหญ่เลยวันนี้มีอ่าเป็นยังไงบ้างภาพมันทิ้งไส้แล้วนะ <laughs> ภาพมันทิ้งไส้แล้วตอนนี้นี่ภาพมันทิ้งไส้แล้วเออแต่ว่ามันเนี่ยถึง target เรียบร้อยแล้วนะแถวๆสักสามสามสามห้าเนาะตอนนี้ก็คือเนี่ยอยู่แถวๆโซนนี้พอดีเลยอ่าในส่วนของ time frame week time frame week เนี่ย week เนี่ยมัน อ่าถ้าปิดแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนื่องจากมันเป็นการทิ้งไส้และเป็นการทิ้งไส้ในระดับร้อยเหรียญนะเป็นการทิ้งไส้ในระดับร้อยเหรียญ week เนี่ยเป้าหมาย target ถัดไปของ week เนี่ยจะอยู่ที่สามห้า สามห้า สามห้าอ่ะขอเป็นตัวเลข exactly ให้เลยขอเป็นตัวเลข exactly ให้เลยว่า week เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ามันเป็นเป้าถัดไปของ week เนาะวันนั้นย่อยังไงก็แล้วแต่เป็นการย่อยก low เป็นการย่อยก low ของอ่าถ้าเป็นการย่อยก low ของ week หรือของ day เนี่ยยังไงก็เป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะ อ่าสองศูนย์เจ็ดศูนย์จุดสี่ห้า สองศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ นี่เจ็ดศูนย์จุดสี่ห้า อ่า low หนึ่งหกหนึ่งสี่จุดแปดหก หนึ่งหกหนึ่งสี่จุดแปดหก หนึ่งหกหนึ่งสี่ จุดแปดหก นี่ เป้า week คือ สามพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผมใช้เป็น สามพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วกันถ้วนๆนะ อ่าสี่สิบ เป้า week นะเป้า week นะ สามห้าสี่ศูนย์ แล้วกันเลขถ้วนๆกลมๆนี่ สามห้าสี่ศูนย์ สุดซอยนะเป็นเป้าสุดซอยของ week นี่ สุดซอยของ week อ่านี่ได้แล้ว อ่าเป็นเป้าคือถ้าย่อยังไงก็มีโอกาสที่มันจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อไปหาโซนนี้เนาะ อ่าในส่วนของ time frame day ล่ะอ่าในส่วนของ time frame day day เนี่ย มีสัญญาณของการกลับตัวลงอ่าแต่ว่าวันนี้มันต้องปิดแท่งเทียนต่ำกว่าวันนี้นะดูวันนี้นะปิดแท่งเทียนต่ำกว่าแท่งนี้เนี่ยปิดแท่งเทียนต่ำกว่าสามสามสามสอง อ่าเนี่ยราคาเปิดตัวเนี้ยสามสามสามหนึ่ง ต้องปิดต่ำกว่า สามสามสามหนึ่ง วันนี้มีการดูดิ เปิดตรงนี้เนาะกระโดดข้ามตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มีการขึ้นไปเคลียร์ฟืดเนี่ยเคลียร์แนว gap เนาะแล้วก็ราคาก็ไหลลงต่อนั้นตอนนี้แค่โอ้โหพร้อมคือมันพร้อมลงมากๆเนาะของของ time frame day เนี่ย day day เนี่ยมันมีสัญญาณของ bear div ไหมอ่าเป็น convergence ไปแล้วนะเป็น convergence ไปแล้ว ก็ถ้าพักตัวก็เป็นมองว่าเป็นการพักตัวของ สี่ ชั่วโมงไว้ก่อนแล้วกัน สี่ ชั่วโมงตอนนี้ต้องไปดูก่อนว่ามัน oversold หรือยังเห็นตอนเช้าเนี่ยลงมาจิ้ม oversold แล้ว แล้วก็เป้าหมายของ day ที่เป็นเป้าถัดไปคือตรงนี้ เป้าสุดซอยของเขาถึงหรือยังอ่านี่นี่นี่เป้าสุดซอยของเขา เป้าถัดไปอยู่ที่ สามพันหกร้อย สามพันหกร้อย นะ สามพันหกร้อย นะ เป็นเป้าถัดไปของ time frame ของ time frame day อ่าแต่ว่า week เนี่ยอยู่ที่ สามห้าสี่ศูนย์ day ถัดไปอยู่ที่ สามพันหกร้อย ตอนนี้คือเล่นแค่เล่นแค่ สามสี่อ่าโซนนี้เนาะเนี่ยสามสี่สามศูนย์ แล้วก็เกิดการย่อพักตัวของ time frame day ก็ลุ้นย่อแล้วกัน หนึ่ง เที่ยว ลุ้นให้ปิดต่ำสามสามสามสอง เพื่อจะเป็นการย่อพักตัวของของอ่าของ day หนึ่งเที่ยวแล้วกันอ่าประมาณนี้ประมาณนี้อ่ายังไม่มีสัญญาณ divergence นะใน time frame day นะอาจจะเป็นแค่การพักตัวระยะสั้นเพื่อขึ้นต่ออ่ามองมองประมาณประมองประมาณนี้ไว้ก่อน แล้วก็ชุดหลังก็คือตรงนี้นี่ชุดหลังคือตรงนี้อ่าชุดหลังคือตรงนี้เมื่อวานเห็นไหมขึ้นไปถึงแนวต้านเลยที่แต่เกือบเกือบจะถึงแนวต้านนะสามห้าศูนย์สามโดยประมาณ ก็วิ่งมาถึง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็ตีว่า สามพันห้าร้อยถ้วนพอดีอ่าแนวต้าน สองหกเอ็ดจุดแปด นะ เพราะนั้นไม่ไม่แปลกใจนะว่าเป็นการย่อของ time frame สี่อันนี้หัวหัวขาขึ้นชุดหลังนี่เป็นหัวขาขึ้นของ time frame สี่ ชั่วโมงนะนี่ สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงมาดูเลยว่าเฮ้ย oversold หรือยังเฮ้ยเนี่ยเข้าโซน oversold แล้ว แท่งเทียนปัจจุบันแท่งเก้าโมงอ่าเก้าโมงปิด สี่ ชั่วโมงก็คือจะไปปิดตอนตอนไหน ปิดตอนบ่ายโมงเนาะปิดตอนบ่ายโมงก็ลุ้นให้มันปิดบ่ายโมงแล้วมันมันปิดเหนือตรงนี้ปิดแถวแถวโซนนี้แหละ เพื่อที่จะอ่า oversold ของ time frame สี่ ชั่วโมง ให้รู้ไว้เลยว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ยถ้ามันลงมา oversold เสร็จมันตรงเนี้ยมันมีแนว gap นะ เพราะฉะนั้นมันเป็นแนวรับเนี่ยเป็นแนวรับใหญ่อยู่ตอนนี้นะเนี่ยมันมีแนว gap อยู่ตรงนี้อ่าข้างล่างตรงนี้ ข้างล่างตรงนี้โอ้โหตอนตอนปิด สี่ ชั่วโมงดูสวยมากนะตอนเช้าเนี่ยฟืดเปียปิดตรงนี้พอดีเลย ปิดที่แนว gap ปุ๊บแล้วก็ราคาก็ไหลลงต่อ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีไส้อ่ากับกับโซนนี้ สัญญาณถ้าไม่หลุด low ตรงนี้นะ สามพันสองร้อย นะเฮ้ยยังไงก็เป็นการย่อเพื่ออะไรเพื่อขึ้นต่อเพราะเพราะสัญญาณ hidden bull เนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ยชัดเพราะนั้นเล่นย่อ buy ยังไงแม่งก็ได้เปรียบ <laughs> เล่นย่อ buy ยังไงแม่งก็ได้เปรียบนะเล่นย่อ buy ยังไงแม่งก็ได้เปรียบอ่าเป้า สี่ ชั่วโมงตอนนี้อ่ะก็มันจะมี target ของการขึ้นของ สี่ ชั่วโมงที่เกิดจากรอบ oversold สุดท้ายคือตรงนี้เนาะ นี่รอบ oversold สุดท้ายคือตรงนี้ เป้าหมายในการขึ้นของเขาคือ สามห้าศูนย์สาม นะ ถ้าจะไม่เอ้สามห้า สามห้าศูนย์เก้า นี่ สามห้าศูนย์เก้า ของ สี่ ชั่วโมงอยู่ตรงนี้เนาะ สามห้าศูนย์เก้า เพราะฉะนั้นถ้าย่อยก low เสร็จก็พร้อมไปต่อไปหา สามห้าศูนย์เก้า แล้วก็ สามพันหกร้อย กว่าๆแล้วก็นู่นเลย สามพันแปดร้อย ไกลๆ ไกลๆนะ สามพันแปดร้อย นั่นอะมองมอง สี่ ชั่วโมง oversold ก่อนแล้วกันแถวๆโซนนี้นะ คิดว่ายังยังไม่ไปไหนแหละน่าจะยังวนเวียนวนเวียนอยู่แถวๆโซนนี้แหละอ่าสี่ชั่วโมงลองดูแนวของการย่อ retracement ชุดนี้เนาะ ตอนนี้เนี่ย เอาเอาทั้งชุดตอนนี้นะ เอาทั้งชุดตอนนี้ของ สี่ ชั่วโมงนะ ตอนนี้เนี่ยย่อมาแล้วแถวๆสัก สามสิบแปดจุดสอง พอดี นี่ไอ้ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เนี่ยโอกาสที่มันจะย่อมาถึง สามสิบแปดจุดสอง นี่ถามว่าสูงไหมสูงนะ เอาดีกรีขั้นต่ำที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ถึงแล้วเรียบร้อยที่ สามสามสองศูนย์ เมื่อเช้า นี่ สามสามสองศูนย์ นะ มาถึงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ ลุ้นให้ย่อมาแถวๆนี้อีกรอบหนึ่งผมจะได้เล่น buy ขึ้นไป <laughs> ผมจะได้เล่น buy ขึ้นไป สามสามสองศูนย์ นะ สามสามสองศูนย์ นะ โอเค อ่าเดี๋ยวขอย้อนไปดูที่ day นิดนึง จะดูแนวแนว key bullish เนาะ แนว key bullish ตอนนี้ นี่ key bullish ตอนนี้ เคลียร์ไปแล้ว แท่งนี้เคลียร์ไปแล้วนะเพราะนั้นเหลือแท่งนี้เนี่ยเหลือแท่งนี้เหลือแท่งนี้นี่เหลือแท่งนี้ไอเนี้ยเคลียร์ครึ่งหนึ่งไอนี้มันมีไส้อยู่อ่าแสดงว่า day ชุดนี้ day ชุดนี้เนี่ยเคลียร์ไปแล้ว เรามาลุ้นกันว่ามันจะ อ่ามีมีแนวรับของของ one hour เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะไปดูดิหนึ่งชั่วโมง อ่าหนึ่งชั่วโมงมีอะไรมี key bullish ซ้ายมือเห็นไหม นี่ key bullish ซ้ายมือ oversold สุดท้ายอยู่ตรงไหนนี่ oversold โอ้โห hidden แบบแม่งชัดเจนมากนะ นี่เพราะนั้นแนวแนวรับใครจะเล่นย่อ buy นะใช้ตรงนี้เลยสามสองแปดสามนี่นี่ low เนี้ย สามสองแปดสามจุดเก้าสาม สามสองแปดสามจุดเก้าสามเป็นแนว stop นี่ชัดเจนมาก เพราะอะไร เราเห็นตอนนี้เนี่ย oversold แล้ว เห็นตอนนี้ oversold แล้วแล้ว อาร์ เอส ไอ แล้วเป็น hidden เนี่ยโอ้โห hidden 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 เพราะฉะนั้นยังไงเดี๋ยวมีมีเด้งแน่หนึ่งหนึ่งอะไรฮะหนึ่งรอบ overbought หนึ่งรอบ overbought นะของ time frame one hour อ่าแล้วก็การย่อแต่ว่าดูสิการย่อการย่อของช็อตนี้เนี่ยมันมันเป็นการย่อลึกไปหน่อยเนาะเพราะโดยปกติแล้วจากเทรนขาขึ้นชุดนี้เนี่ยมันเวลามันย่อเนี่ยเห็นไหม มันย่อเนี่ยมันย่อ เนี่ยจากตรงนี้ มาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จากตรงนี้นะแล้วก็ไปตรงนี้เห็นไหมระยะห่างมันมันห่าง แต่ตอนนี้ระยะห่างมันเริ่มที่จะอะไรเริ่มที่จะสั้นลงเพราะฉะนั้นให้เราระมัดระวังว่ากำลังจะเกิดการเปลี่ยนเทรนเนาะ กำลังจะเกิดการเปลี่ยนเทรนให้ระมัดระวัง แล้วจากสวิงอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวดูดูตรงนี้ก่อน จาก swing low ข้างล่างตรงนี้เดี๋ยวผมขอวัดแนว volume จากชุดนี้เนาะ เนี่ยจากชุดนี้ขึ้นไป นะเห็นไหมเราจะเห็นหนึ่ง normal distribution ของเขาก็คือจากการสะสมชุดล่างตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บสะสมโซนโซนกลางตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปถึงโซนบน เรามาดูว่าเฮ้ยได้หนึ่ง เอ็น ดี หรือเปล่าเนาะดูดิอ่ะดูจากข้างล่างตรงนี้ นี่อ่ะมาข้างล่างตรงนี้อ่ะนี่ไปข้างบนตรงนี้ ดูดิว่ามันถึงหนึ่ง เอ็น ดี ไหมเฮ้ยถึงหนึ่ง เอ็น ดี พอดีเลยเนี่ยหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งเลยพอดีเป็นหนึ่ง normal distribution พอดีเลยเนาะโซนนี้เนาะ เพราะนั้นมันเป็นการกระจายกระจายข้อมูลไปแล้วเรียบร้อยโซนบน เพราะนั้นเราจะดูจากข้อมูลจากโซนนี้ ดูข้อมูลจากโซนนี้นี่โซนนี้นะนี่โซนนี้นะเพื่อดูการสะสมฮ่านี่ไงกำลังสะสมโซนนี้พอดีด้วย มันจะมีแนวรับ เพราะฉะนั้นไม่ควรหลุดฐานล่างตรงนี้นะสามสองแปดสามอ่าไม่ควรหลุดฐานล่างตรงนี้สามสองแปดสามมันมีสัญญาณของการกลับตัวขึ้นหรือยังเหมือนกับจะมีแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นราคาไม่ควรหลุดฐานตรงนี้หรือมาแถวๆโซนนี้มาได้ไอเนี้ยมันเป็นแนวรับ ที่เป็น ที่เป็นจุดกลับตัวเนาะที่เป็นจุดกลับตัวของแท่งเทียนเพราะฉะนั้นผมจะใช้โซนนี้ นี่ สาม สามสามหนึ่งห้านี่ สามสามหนึ่งห้า ผมใช้ครึ่งหนึ่งเลย สามสามศูนย์ห้าผมใช้สามสามศูนย์ห้า เอ่อเป็นแนวเอาเป็นแนว volume ด้วยดีกว่า ฐานล่าง สามสามหนึ่งศูนย์ ผม <laughs> ตอนนี้ต้องต้องใช้ระยะสิบเหรียญแล้วนะเออเพราะว่ามันวิ่งกันวันละร้อยเหรียญเมื่อวันเมื่อวานมันวิ่งขึ้นร้อยเหรียญวิ่งลงร้อยยี่สิบเหรียญ <laughs> โอ้โหแม่งแม่เจ้า โหดมาก อ่านี่เนี่ยแนวรับอยู่ตรงนี้สามสามหนึ่งศูนย์จนถึงสามสามหนึ่ง สามสามสองศูนย์โดยประมาณเป็นเป็นแนวรับเนาะอ่าไปดู คือหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ย โลอยู่นี่ซ้ายมืออยู่นี่เนี่ยเพิ่งจะมาเบรกเพราะนั้นการย่อลงมาเนี่ยอ่าเนี่ยย่อแถวๆโซนนี้ได้แล้วก็หรือไม่ก็กลับมายืนเหนือโซนนี้แล้วก็เบรกเอาขึ้นไปได้เนี่ยแบบนี้คือมองเป็นสัญญาณของการกลับตัวเนาะอ่าใน time frame หนึ่งชั่วโมงประมาณนี้ส่วนใน time frame สิบห้านาที ใน time frame สิบห้านาทีเนี่ยมันเล่นจนสุดซอย เออนี่ในในสิบห้านาทีเนี่ยมันเล่นจนสุดซอยคือตรงนี้ เมื่อวานเนาะอันนี้เป็นหัว bear div ต้นรอบอยู่ตรงนี้ นี่หัว bear div ต้นรอบอยู่นี่แล้วก็ลงมาจนสุดสุดของสุดซอยเลยนะข้างล่างตรงนี้นะเพราะนั้นในหน้างานตอนนี้เนี่ยจาก low ปัจจุบันนี่จาก low ปัจจุบันคือท่อนนี้ จาก high ตรงนี้นะมาถึงราคาปัจจุบันเลยเนี่ยมันเริ่มเห็นการสะสมโซนนี้มาแล้วเพราะนั้นถ้ามันกลับมายืนเหนือโซนนี้ได้นี่นี่กลับมายืนเหนือโซนนี้ได้แล้วก็เกิดเราจะมองเป็นสัญญาณของการกลับตัวขึ้นทันทีตอนที่เขาวิ่งขึ้นมาตอนเช้าเห็นไหม เฟิร์สเฟิร์สเนี่ยมันไม่มีการกลับตัวลงเนี่ยเนี่ยมันไต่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 ไม่มีการหลุดฐานนะ เนี่ยพอถึงเป้าบนตรงนี้เนาะแล้วก็หลุดฐานล่างตรงนี้นั่นแหละถึงเป็นสัญญาณของการเด้ง sell ลงมาหา target โซนล่างเนี่ยตอนนี้คือถ้ามันมีการกลับตัวขึ้นได้ยืนเบรกยืนเหนือโซนนี้ได้เรามองเป็นการกลับตัวขึ้นไปหาเป้า อ่าไปหาเป้าบนช่วงนี้ อ่าถ้าจากนับจาก low ตรงนี้นะก็ประมาณ แปดสิบถึงร้อยเหรียญอ่ะเนี่ยก็สามารถขึ้นไปได้ถึงประมาณสัก สามสี่ กว่าๆเลยโดยประมาณ แต่เรามองถึงอะไรฮะเรามองถึงอ่าหนึ่ง หนึ่ง normal distribution จากตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ ส่วนตัวนะผมมองประมาณนี้ ประมาณสัก สามสี่หนึ่งศูนย์ จนถึง สามพันสี่ร้อย ถ้วน อ่าขอบบนวันนี้นะ นี่ ขอบบนวันนี้มองประมาณนี้ ข้างล่างเนี่ยเนี่ยคือตอนนี้ต้องต้องเข้าใจว่าเฮ้ย volatile ของตลาดมันผิดเพี้ยนไปเยอะเนาะมันผิดเพี้ยนไปเยอะเพราะนั้นกรอบสิบกรอบกรอบล่างกรอบบนสิบเหรียญ ถือว่าสมเหตุสมผลนะ แล้วก็ แนว stop loss ก็ต้องในระดับ ยี่สิบ เหรียญเพราะนั้นต้องลด position นะ ต้องลดไซส์ต้องลดลด position ในการเทรดลง ยกเว้นว่าหน้าตักเราเรากว้างจริงๆเนาะเออผมก็ผมก็เทรดสนุกสนานก็คือเล่นแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกันตอนนี้นะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยได้มา สี่สิบ เหรียญนะ <laughs> เนี่ยตอนเช้าได้มาจากตรงนี้เนาะสามสิบสามเท่าไหร่สามสามสามห้าตรงนี้เนาะแล้วก็ไปปิดที่ สามสาม สามสามเจ็ดเจ็ดเจ็ด ตรงนี้เออได้ได้มารอบเช้าแล้วรอบหนึ่งก็ถือถือว่าวันนี้ก็ ผ่านไปแล้ว วันนี้ก็ผ่านแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามารอตรงนี้แล้วกัน ถ้ากลับตัวขึ้นไปได้เบรกตรงนี้นะ เบรกสามสามห้าห้าจุดหกหนึ่งเนาะ จุดหกหนึ่งขึ้นไปได้มองขึ้นไปหา target โซนบน เราจะเล่นหาจังหวะในการเล่นเด้ง sell โซนบนนี่แหละ สิ่งที่เราจะต้องเห็นคืออะไร หนึ่ง ชั่วโมง overbought นะ แล้วก็ถ้าเราจะ sell ก็ต่อเมื่ออะไรฮะ สิบห้า นาทีกลับตัวลงเท่านั้น โอเค แผนประมาณนี้เนาะวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราเบลตัวอักษรแป๊บนึง สรุปแผนสรุปแผนวันนี้เนาะวันวันพุธที่ ยี่สิบสาม รอบกลางวันเนาะกลยุทธ์หลักก็คือเราจะเล่นย่อ buy ที่แนวรับเนาะตามเทรนใหญ่ แต่ว่าทำตอนนี้ตามเทรนใหญ่ก็คือ time frame time frame day ให้ดูให้ดู day ก่อน day คือขาขึ้นนะ day คือขาขึ้นแล้วก็โอ้โหอยู่ห่างจากเส้นฟ้าเนี่ย สามพันหนึ่งร้อย กว่าห่างกันเยอะเหลือเกินนะสี่ชั่วโมงอ่ะสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ยังคงเป็นอะไร up trend เนาะนี่สี่ชั่วโมงก็ยังคงเป็น up trend อ่ะใน อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ มา อ่านี่เนี่ยยังคงเป็น up trend นะสี่ชั่วโมงก็ยังคงเป็น up trend one hour one hour ก็ยังคงเป็น up trend นะแต่เป็นเป็นแค่การพักพักพักฐานระยะสั้นมองว่าแนว อี เอ็ม เอ ยังไงก็ยังคงเรียงกันอยู่นะก็มองขึ้นมองขึ้นต่อแต่แค่สิบห้านาทีเนี่ยมันเป็นขาลงแค่สิบห้านาทีนะเพราะนั้นมันเป็นแค่ time frame ย่อย time frame หลักยังไงก็เป็นขาขึ้นอยู่เนาะอ่าเรามองขึ้นต่อไปหา target โซนบนเราเล่นย่อ buy กันในโซนแนวรับโซนล่างตรงนี้นะหรือถ้ามันถ้าชุดนี้มันไม่ย่อมาที่แนวรับแล้วก็เกิดการ break out ตรงนี้ขึ้นไปได้เราสามารถตามชุดนี้ขึ้นไปโดยใช้ low ตรงนี้เป็นแนว stop เพื่อขึ้นต่อไปหา target โซนบนที่ สามสี่ศูนย์ศูนย์ สามสี่หนึ่งศูนย์ ต้องเห็นอะไรฮะต้องเห็น เอช วัน overbought นะเป็นเป้า rebound อ่าเป็นเป้าเด้งนะเป็นเป้าเด้งแล้วเป็นแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเห็น เอช วัน อ่าให้เช็ค เอช วัน โอ วี บี เนาะนี่ เป้าเด้งต้องเห็น เอช วัน โอ วี บี ก็คือเนี่ย จาก low นี้ถ้ามันดีดขึ้นไปตรงนี้เนี่ย ชุดนี้คือครึ่งหนึ่ง อ่า <laughs> อ่ะต่อเนาะ อ่าราคาก็ค่อยๆไต่ตอนนี้คือค่อยๆไต่ขึ้นมาคือกลยุทธ์ก็คือเมื่อกี้ตามที่บอกว่าถ้าขึ้นมาโซนนี้เนาะมันเป็นเป้าเด้งของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะเอ่อ เรามองถึงการ rebound ขึ้นมาแถวๆสักครึ่งหนึ่งของทั้งชุดที่มันลงมาเมื่อเมื่อเมื่อวานตรงนี้เนาะก็เนี่ยแถวๆโซนนี้แหละสามสี่ศูนย์หกโดยประมาณก็ลุ้นเด้ง rebound การที่ อ่าปั๊บปั๊บเด้งขึ้นมาทำ harmonic ประมาณนี้เนาะเราเช็คสัญญาณ เอช วัน overbought ก่อนแล้วก็รอให้มันลงหลุดฐานแท่งเขียวยาวแท่งเขียวก่อนหน้านะเราค่อย sell อ่าอ่าเพื่อเพื่อความปลอดภัยในการในการเล่นช่วงนี้นะเพราะว่า volatile ของตลาดช่วงนี้โหดมากๆลดคนควรลดขนาด position ลงนะจากเดิมใครเทรดอยู่อ่าไม้ละศูนย์ อาจจะไม้ละ ศูนย์จุดหนึ่ง อาจจะต้องเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อะไรประมาณนี้สองไม้หรือ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สาม อะไรก็ว่าไปเนาะส่วนตัวผมผมก็ตอนนี้คือเทรดไม้ละ ศูนย์จุดหนึ่ง เองนะเพราะดูแล้วโอ้โห volatile ในการทำกำไรได้วันนี้ก็ เดือดเดือดเดือดอยู่เหมือนกันอ่ะประมาณนี้ฮะขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่านแผนรอบกลางวันประมาณนี้ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ